มีกุ้งบ่อันนี้คนละฟังกันเด้อครับนี่ใส่ตรงขามกันเป็นไงบ้าง
ไม่มี
ปื๊ด สันสันสันมาเบิ่งกัน
โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
ปื๊ดพี่น้อง
โอ้
ปื๊ด
อันนี้เยอะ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 
อู้ ปื๊ดกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้กันนะ ปื๊ด
นี่ล้วนๆเลยนะนี่
มีทุกกุ้งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้อู้
เนาะ
เออ พวกนี้พวกนี้ นี่ครับพี่น้องเมืองหลังนี้เด้อเมืองหลังนี้เด้อ อุ้ยพูด อุ้ยสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับ วันนี้พ้อกันวันหยุดคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้พอดีพ่อใหม่ๆเนาะครับพี่น้องครับ ก็เลยสิมาลองทดสอบเบิ่ง มื้อนี้มาลงซี่หลังครับลองเบิ่งซี่หลังครับ ว่า สิเข้าบ่ ยังบ่ทันมั่นใจครับยังบ่ทันเคยใส่เลยครับหม่องนี้ครับห่างจากหม่องเก่ามาประมาณ3กิโล4กิโลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ดีดีครับมื้อนี้ บรรยากาศครับอันนี้เป็นหมายไม้เลยครับ พาพี่น้องมาลงแล้วก็มื้อนี้ผมสิใส่จักประมาณ4ชั่วโมงครับจัก4ชั่วโมงแล้วก็เฮาสิมายกเบิ่งเลยคันมีตัวกุ้งยังได้เข้าแน่นอน นี่ ก็เป็นหมายธรรมชาติครับ นกเป็ด เล่นน้ำ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมใส่เหยื่อเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้เอาเหยื่อใหม่มาเหยื่อเก่าก็ เหลือจากคลิปที่แล้วครับพี่น้องครับ ทำเลดีครับพี่น้องครับแต่ว่ายังบ่ทันรู้ว่าสิมีตัวหรือเปล่ายังบ่ทันเคยเลยหม่องนี้ ครั้งแรกครับ ทำเลดีดีครับพี่น้องครับแต่ว่าผมบ่แน่ใจว่าสิมีปลา หรือกุ้งสิเข้ายังบ่ทันแน่ใจครับ ถือว่า เหมาะมากๆเลยบรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่น้อง เหมาะแก่การหากิน แล้วก็ตึกแหใส่เบ็ดได้เบิดครับนี่ทางด่างก็สิคืออยู่ปลาก็สิส่งหลายอยู่ผมว่าไป ผักเกษตรน้ำก็ไหลพี่น้อง เกษตรน้ำก็ไหล นี่ยอดผักเกษตร เหาะครับพี่น้องครับนี่ ลงนี่อีกหลังหนึ่ง ฟังไหนกับสองหลังฟังนี่สองหลังครับ อันยังได้มันกะเดี๋ยวรอบหน้าเขายังลงแบบเต็มที่เลยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สี่หลัง กาดผมมัดใส่ก้นมุ้งสองหลังแล้วก็ปล่อยลอยเลย อีกสองหลังจังใดกาด เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับบูที่เขามารับชมทั้งใหม่ทั้งเก่ายังใดก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ผมนำครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจังว่าพอกันคุณล่ะครับช่วงบ่ายๆสวยๆข้าวแรงคุณล่ะครับ จังพอกันอีกรอบหนึงว่าสิหมานบ่สิเข้าบ่มื้อนี้ โอเคครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ข้าวแรงแล้วครับ ฮอดเวลาได้มายามแล้วครับหมานบ่หมานหลังจากเขาใส่ไว้มื้อเช้าทดสอบเฮีย สิมีตัวกุ้งบ่เดี๋ยวจังมาถ่าลุ้นกันครับมื้อนี้สี่หลังครับพี่น้องครับ นี่มากับทีมงานครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศดีมาดิ โอเคไปเข้ายามเบิ่งหมานมาหมานเขาว่าเขามาดิ พักเกษตรกันไรครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้อง ยางเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เก็บผักไปกินน้ำครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งรุ่นหลังแรกเลยครับมัน แรกเป็นแบบใด คือว่า อันนี้จมเลยนี่ เข้าไหม นี่ไหมโอ้หมานอยู่ดิพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้
ปาด กุ้งคือโตงามแต่นอกบ้านนี่
ได้อยู่ได้อยู่นี่
ไหมครับพี่น้อง
ปลาซิวด้วยมีปลาด้วย
อู้ เขย่าลงอีกนี่ โอ้จอดแสงเนื้อกล่องมันเดี๋ยวใต้พี่น้องมึงคักๆกันนะ เอา ยกเลย ว้าพี่น้องได้กินอยู่บ้านเนี่ยโอ้หมานละบ้านนี่
หลังแรกหลังแรก
อันนี้แค่4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับหลังแรกครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งหลังที่สองครับนี่หลังที่สองอยู่พี่
ไปได้ไหมพี่
ได้เช้าพี่ก็เดินไปอยู่ โอ้มานแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัน มานครับมื้อนี้ ได้การเลยบรรยากาศดีพร้อมมื้อนี้ได้มองใส่ไหมล่ะครับบัดนี้ เดี๋ยวมื้อรุ่นพาพี่น้องว่าใส่เต็มเลยบัดนี้ ตั้งแต่แรงหอดเช้ากักเลยบัดนี้ เอาหลังที่สองเบิ่งบัดนี้ วางไว้ก่อน โอ้ หลังแหลกมาเบิ้งหลังสองครับพี่น้องครับบัดนี้ เป็นไงคือบ่
ได้ไหมได้อยู่ดี
โอ้กุ้งตัวใหญ่หั่นบัดนี้ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับบัดนี้
ได้อยู่ นี่
ครับพี่น้องครับ ว่าหน่อยเด้อนี่ นี่เป็นเหยื่อเก่าทั้งปัดเลยครับพี่น้อง
หมดพอดี
สุดยอดสุดยอดหมานครับวันนี้หมานอยู่ถือว่าหมานอยู่ โอเคเหลืออีกสองหลังครับพี่น้องครับ ไป
เขาบุ้ง
เอาครับพี่น้องบัดนี้ เอาหลังที่สามครับพี่น้องครับบ่ได้ใส่ไก่กันครับมื้อนี้ก็ดี
โอ้ตกใจเลยนึกว่าแตน
คลิปก็สิบ่ยาวปานใดครับพี่น้องครับคลิปสั้นแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮามาลองเบิ่งหมายใหม่สิมีกุ้งบ่อันนี้คนละฟังกันเด้อครับนี่ใส่ตรงข้ามกันเป็นไงบ้าง
นี่
ปื๊ด สั่นสั่นสั่นมาเบิ่งกัน
โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
ปื๊ดพี่น้อง
โอ้
ปื๊ด
อันนี้เยอะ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 
อู้ ปื๊ดกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอ้าบาดนี้เงี้ยสูตรนี่
อืม
สุดยอดเลยเอายกเบิ่งยังไงกันนะคักกันนะ อันนี้4 ชั่วโมงพี่ต้อมลงหันเบิดอยู่ทั้งวีมีเอาสันลงอีกหน่อยเนี่ย พี่ทั้งกรอบเบิด เอาละบาดนี้บ่น้อยนะครับบาดนี้ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องโอ้นกเป็ดลอยน้ำเหรียญน้องๆอยู่กลาง เอาสันแห้งๆว้าพี่น้องหลังนี้ไหม โอ้ สุดยอดสุดยอดมันครับมัน โอ้ ไปขึ้นมานี่ก่อนนี่ขึ้นมานี่แล้ววนไปพุ่น โอเคครับพี่น้องครับพี่พระเกษตรน้ำพระเกษตรน้ำก็งามครับหลาย เก็บไปพัดกินอยู่ครับมื้อนี้ ไปเบื้องหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ
ยอดงามๆแต่ว่าข่อยเอาบ่ได้
เอาโซ่มากันนะ เฮ้โอ้ยที่เด็ดดีครับพี่น้องครับ โอ้ทดลองแย่บ่นี่ได้การเลยทดลองไม้พร้อมไปหลังสุดท้ายเฮาบัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่มันบ่คือบ่ก็ได้ โอ้ยเป็นตะบ่ติดปานใดครับแต่ว่าติดอายะเลยเอาได้มองไม้ไม่ละบาดนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลงเต็มๆเลย เป็นได
โอ้อันนี้ก็เยอะน่าจะเยอะพี่เยอะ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 มากเลยนี่
สั่นขึ้นมาป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่นแห้งๆสั่นลงแห้ง ป๊าดงามไหมงามไหม อู้หลัง4 ขีด 5 ขีดบ่ ถึงไหม4 ขีดไหม3-4 ขีดได้ไหม
โอ้
เฮ้ยพี่น้อง ปาด
โอ้เยอะมากตัวใหญ่ด้วยนี่
อู้กล้องโฟกัสเบิ้งคักๆกันนะ
นี่ล้วนๆเลยนะนี่
นี่ทุกกุ้งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้อู้
เนาะ
เออ พวกนี้ ปาด หลังหนีบ่หน่อยครับนี่ ปาดที่มันสี่ขีดอยู่บ่คือ ครึ่งโลไหม
4 ขีด
4 ขีดอะ3-4 ขีด4 ขีดอะ ไม่พี่น้อง
อืม
โอ้ สุดยอดเลยเอาเดี๋ยวรอบหน้าพาพี่น้องมาเบิ่งเต็มๆเลยครับ เกินคาดมื้อนี้โอ้มื้อนี้หมานเท่าหมานเลยบาดนี้
ทำลายสถิติ
บ่ได้มาใส่
อ๋อปลาซิวมา
ดุนเด้ครับพี่น้องมื้อนี้ใส่แค่4 ชั่วโมงกว่าๆ4 ชั่วโมงกว่าติดบางอย่างคักเลยบาดนี้ โอ้ยังไงกันฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ แล้วก็ โฆษณากับเขาได้แล้วครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้กันก็
ตัวใหญ่
บ่ข้ามโฆษณาก็ดีเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าก็
แต่คนนั้นอ่ะอาทิตย์ที่แล้วที่พวกพี่ไปใส่แกบอกว่าให้น้องออมใส่ว่ามี
บ่ได้บังคับหรอกครับ จังไดก็เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ตัวใหญ่ๆแกบอกไม่มีใครใส่ด้วยแกว่าอย่างนี้
อู้หมาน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 มื้อนี้หมานหมานดีบรรยากาศก็ดีครับพี่น้องครับได้ไม้ไหมแล้ว
แก อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาพี่น้องมาใส่แบบเต็มกำลังเลยครับใส่สอดแกงเบิ่งที่เต็มหลังบ่ อันนี้ใส่แค่4 ชั่วโมงก็
กุ้งใส่แล้วจ้า
ติดหลายแห้ง เอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่า
ใส่ไหมตรงนั้นมันน้ำ ไม่นี่เนาะ
สี่หลังนี่มันได้หน่อยได้หลายมันได้ โอ้ยเนี่ย อู้ โอ้ยอัศจรรย์กุ้งยี่ดีเลย สี่หลังนี่เต็มหม้อเลย
หลังแรกนี่ก็ซื้อ
เออ
หลัง
ฝั่งนี้น่าจะ work เนาะฝั่งนี้
เออฝั่งนี้น่าจะ
ได้อยู่ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่น้อยหน้าเลยได้อยู่ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้มันเป็นแค่มันเป็นนี่พุ่มไม้ด้วยพี่
เออ เมื่อเช้ามันล่มนะตรงเนี้ย ที่พี่หยอดลงไป โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปเทใส่หม้อให้พี่น้องเบิ่งงามๆเลยครับว่ามันได้หน่อยได้หลายบันได โอ้สุดยอดเลยตกใจเลยนี่ครับบรรยากาศงามๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีดีนี่ ว่าสิมาเป็นตากล้องพอดีมีทีมงานมายามกุ้งให้แต่ว่าสิก็เลยแต่งตัวดีมาอย่างไรกะว่าสิบ่ได้ลงน้ำผู้จัดการใส่ลงน้ำซ้ำครับเก็บผักเกษตรบาน ที่ผักเกษตรยืดน้ำงามครับ มีปีงบ่เนาะลูกพี่เอ้ยหอยขั้นเลย ยาเด้อมึง
จะทำหาเห็นยัง
นั่นมันใจนะครับเล่าเป็นเคียงสิหรือเปล่าเฮ้ย เอา เดี๋ยวไหนไปเทกุ้งให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปเทกุ้งให้พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศนะบรรยากาศมันดีแห้งพักแนวกินก็มีนี่ แนวกินมีสมองมีทุกอย่างเลย เอาปิดกล้องพี่น้อง ปิดเลยผลงานพี่น้อง โอ้ย คักเลย นี่หลังเดียวเด้อดิโอ้กุ้งงามคักเนาะ
เป็นปลาอะไรพี่นี่
สวยเนาะ ปลาหมัดปลาหมัด
นี่ไงปลานิล
มีปลานิลไหมเอามีลุ้นอยู่ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวรุ่นว่าสิพากันไปลงเบ็ดครับพี่น้องครับแบบนี้พี่น้องทุกคน นี่ครับพี่น้องเมืองหลังนี้เด้อเมืองหลังนี้เด้อ อุ้ยพูด อื้อสอนครับอื้อ ป๊าดเต็มกระมังบาดนี้พ่อยี่แม่เลย
อันนี้มัดใช่ไหม
นี่ สองหลังเด้อนี่ เอ้ยบาดนี้ สอนครับ นี่ครับหลังที่สาม สุดยอดเลย โอ้ที่เด็ด
ปลานี่อร่อยนี่ถ้าหมกนะพี่
ปลาไอ้ปลาหมัดใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นปลาอะไร
ปลาหมัดปลาหมัดปลาหมัด นี่แหละปลาอร่อยเลยปลาหมก
มันจะไม่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมจะประมาณนี้ใช่ไหม
หลังสุดท้ายเด้อนี่
อ๋อ
โอ้เอ้ย สวรรค์ไรครับ บรรยากาศก็ดีกุ้งก็ไร เอาบัดเอาเศร้าเพิ่งเลย
นี่
เอาเลย โอ้ยเนี่ยเป็นโลครับเป็นโลกลัวครับ
ตัวใหญ่
โลกลัวครับกุ้งงามครับ
ปลานิลนี่
โอ้ เอา นี่คือผลงานครับพี่น้องครับมื้อนี้